พวกเราทุกคนเนี่ย พอฟังข่าวเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจทุกคนท่านประธาน ย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเอ๊ะ พวกเราทุกคนมีความสามารถเพียงพอที่จะเข้ามาเป็นสกไหมท่านประธาน เพราะว่าเท่าที่พูดบอกว่าจะเอาปกติเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยให้สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นหน้าที่หลัก และหน้าที่สำคัญที่สุดนะท่านในการทำหน้าที่สมาชิกสภากรุงเทพมหานครแต่ละเขตท่านประธาน เพราะพวกเราทุกคนท่านประธานมาจากการเลือกตั้งนะฮะ แล้วข่าวที่ออกจะเห็นท่านประธานฮะ เราจะได้ยินตลอดเวลาว่าคนที่ออกมาออกข่าวท่านประธานนะ บอกว่าเขาอิงกับประชาชนเป็นหลักประชาชนต้องมีส่วนร่วมเป็นหลักท่านประธานสกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งนะ ประชาชนมอบหมาย ให้เขาเข้ามา เพื่อดูแลภาษีของพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครท่านประธานโดยการ จัดทำงบประมาณ รายจ่ายประจำปีหรืองบประมาณทั่วๆไปท่านประธาน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันท่านประธานฮะ ว่าที่ออกข่าวจะเอาบุคคลภายนอก ซึ่งไม่ใช่ตัวแทนพี่น้องประชาชนคนคนเดียวท่านประธานนะ ไม่ใช่ตัวแทนนะ ไม่ว่าท่านจะเก่งกล้าสามารถมาจากไหนก็ตามท่านประธานนะ ท่านก็ไม่ใช่ตัวแทนพี่น้องประชาชน คนที่มาออกข่าวท่านประธานอิงพี่น้องประชาชนเป็นหลักสกถ้าท่านให้คนนายภายนอกมาแทนสมาชิกสภากรุงเทพในสังกัดของท่านท่านประธานนะ ท่านเท่ากับตบหน้าตัวเองท่านประธานนะ เท่ากับสกที่ท่านนำมาลงคะแนนลงสมัครนี่ไม่มีความสามารถเพียงพอในการที่เข้ามาทำงานได้เลย ท่านประธานฮะ พูดกันว่ามาจะมีการฮั้วมีการทุจริต ต่องบประมาณท่านประธานนะ การจัดทำงบประมาณอยู่ในเล่มงบประมาณท่านจะรู้ได้ไงอันไหนฮั้วไม่ฮั้วท่านประธานถามท่านหน่อย เพราะว่าราคาที่กำหนดก็มีกรมบัญชีกลางกำหนดให้ชัดเจนท่านประธานว่าอะไรขนาดไหนเพียงใด ท่านพิจารณาเกินได้ท่านประธาน หน่วยงานไหนกำหนดเกินกับที่กรมบัญชีกลางกำหนดท่านก็ผิดแล้วฮะ ฉะนั้นเนี่ยการฮั้วไม่ฮั้วการอะไรต่างๆนานาการทุจริตมันอยู่ที่วิธีการจัดซื้อจัดจ้างท่านประธานนะ ซึ่งเมื่อมีการจัดซื้อจ้างที่ไม่ชอบด้วยวิธีการท่านประธานนะผมในฐานะที่อยู่คณะกรรมการเศรษฐกิจการเงินการคลังและงบประมาณครับอยู่กับท่านสกตัวใหญ่โอยนามท่าน หลายโครงการที่เราเรียกมาดูท่านประธานนะ ซึ่งสอบไปในการทำงบประมาณที่ไม่โปร่งใสหรือไม่ถูกต้องตามวิธีการ เราตรวจสอบท่านประธานไม่ได้ตรวจสอบเลย องค์กรต่างๆที่มีอยู่ในกรุงเทพมหานครในประเทศไทยตอนนี้องค์การเกี่ยวกับหัวการทุจริตมีเยอะแยะท่านประธานเข้ามาตรวจสอบสิฮะเราเปิดเผยฮะ ฉะนั้นการที่จะเอาคนนอกมาท่านประธานนะ ยังกลับเป็นการถมน้ำลายรถฟ้าท่านประธาน ตัวเองพูดตลอดเวลาว่าเอาประชาชนเป็นหลักให้มีส่วนร่วม สกเป็นตัวแทนที่ผมบอกครับตัวแทนนะของพี่น้องประชาชนเขาให้เข้ามาดูงบประมาณเขาไม่ได้มอบหมายให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งท่านประธานนะเข้ามาดูแลงบประมาณเขาใช้งบประมาณของเขาท่านประธาน ผมไม่เข้าใจท่านประธานว่า อะไรอะไรก็ลงที่สกท่านประธานนะ สกเป็นกระโถนท้องพระโรงท่านประธาน ทุจริตก็สกอะไรก็สก เฮ้ยผมไม่เข้าใจจริงท่านประธานผมอยู่มาที่นี้ตั้งแต่ปี45ท่านประธานนะสภากทม ไม่เคยมีใครทำอย่างนี้ท่านประธาน ถ้าท่านจะทำอย่างนี้ฮะผมขออนุญาตท่านประธานนะหลังจากพิจารณางบเสร็จแล้วเนี่ย ท่านตรวจสอบเลยฮะ โครงการไหนที่ท่านสนใจท่านสงสัยว่ามีการฮั้วการทุจริตท่านตรวจสอบเลยท่านประธานนะ เพราะก่อนหน้านี้ท่านประธานเห็นก่อนพอเล่มงบประมาณออกมาท่านประธานเนี่ยชุดนี้ออกมาถึงเราท่านประธาน จะเข้าไปสู่มีอยู่ท่านประธานนะ พรรคหนึ่ง ผมไม่รู้นะไม่บอกพรรคไหนท่านประธานตั้งคณะกรรมการมา50-60 คนท่านประธานมาดูฮะไอโครงการนู้นก็ผิดโครงการนี้ก็ผิดเยอะแยะเลย ผมบอกท่านดูยังไงว่าโครงการไหนผิดโครงการผิดโครงการนี้มีแนวโน้มจะฮั้วท่านประธาน โอ้ท่านประธานฟังแล้วผมรู้สึกว่ากทมของเราเนี่ยตกต่ำมากท่านประธานถ้ากทมของเราซึ่งเป็นองค์กรปกครองพิเศษท่านประธาน ซึ่งเป็นผมว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยท่านประธานนะของเราใช่ไหมต่อไปถ้าเรายอมให้คนนอกเข้ามาในการทำงานต่อไปพัทยาก็จะโดนท่านประธานนะ พอจะมีพี่นางก็ไปไหนก็จะเข้าไปอย่างนี้อะไรบ้างต่อไปนี้ไม่ดีเข้าสภาจังหวัดสภาเทศบาลก็ไปท่านประธานเพราะหัวเยอะนะ ที่ข่าวออกมาท่านประธานเห็นไหมฮะ เพราะผมฟังข่าวท่านประธานบอกว่าทำไมองค์กรปกครองถึงมีการฮั้วกันเยอะท่านประธาน จริงๆถ้าบอกฮั้วเยอะท่านประธานถ้าเป็นจำนวนเงินนะผมว่าสู้สภาใหญ่ไม่ได้หรอกผมไม่ได้ว่าสภาไหนนะ สภาใหญ่3 ล้านล้านท่านประธานของเรา90,000 ล้าน ที่องค์กรปกครองท้องถิ่นมีเรื่องเยอะเพราะองค์กรปกครองท้องถิ่นมีไม่รู้กี่พันแห่งท่านประธานนะ ฮะมีสักแค่ 1% ก็เยอะแล้วท่านประธานนะ ฉะนั้นท่านประธานการที่จะมีบุคคลภายนอกหรือมีข่าวนี้ออกท่านประธานนะ ผมไม่สบายใจ นะไม่สบายใจแล้วจริงๆแล้วผมอยากจะให้ สมาชิกทุกท่านช่วยกันท่านประธานต้องช่วยกันนะ ไม่ช่วยกันถ้าเรานิ่งเฉยเท่ากัน เรายอมรับเหรอ วันนี้ผมว่ามีคนฟังถ่ายทอดสดเยอะท่านประธานผมขอฝากท่านประธาน ถึงพี่น้องประชาชนและถึงองค์กรต่างๆท่านประธานนะท่านตรวจสอบได้ครับหลังจากงบประมาณผ่านไปท่านตรวจสอบได้เลยครับ โครงการไหนที่มีฮั้วมีราคาผิดปกติอย่างที่เราเห็นมาท่านประธาน ผมไม่รู้นะครับเพราะผมไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับไอ้เครื่องเล่นต่างๆนะท่านประธานผมไม่แน่ใจว่ามันรวมถึงการ maintenance กี่สิบปีผมไม่รู้นะไม่ตรวจสอบละเอียดแต่ว่าหลังจากที่พิจารณางบเสร็จอาจจะต้องให้ท่านประธานสุทธิชัยเรียกนะมาตรวจสอบหน่อยว่าไอ้ราคาที่บอกแพงๆเนี่ย จริงๆมันแพงจริงๆให้ประธานแต่ผมไม่แน่ใจว่ากทมเวลาทำเนี่ยมันจะมีการ maintenance ไปกี่ปี10 ปี นะจนหมดอายุก็ได้ท่านประธานนะตรงนั้นมันอาจจะมีราคาสูงขึ้นผมไม่ได้เข้าข้างหน่วยงานราชการนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำผิดจริงก็ต้องรับผิดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนภาพลนะครับคือ